ลูกบาศก์เมตรครับ นิวเคลียสอะตอมของทองคำมีรัศมีกี่เมตร ดีมากเลย นิวเคลียสอะตอม ของทองคำ ควรมีรัศมีกี่เมตร ควรมีรัศมี กี่เมตรโดยประมาณ คิดครับ เขาบอกในการยิงอนุภาคแอลฟาเข้าไปยังแผ่นทองคำเนี่ย รัฐบอดคำนวณพบว่าจำนวน10กำลัง8อนุภาค ที่ยิงเข้าไปมีเพียงหนึ่งอนุภาคเท่านั้นสะท้อนกลับ ถ้าอัตราส่วนระหว่างจำนวนอนุภาคที่สะท้อนกลับกับจำนวนอนุภาคทั้งหมดมีค่าเท่ากับอัตราส่วนระหว่างพื้นที่หน้าตัดของนิวเคลียสกับพื้นที่หน้าตัดของอะตอมทองคำและถ้าทองคำ1อะตอมมีปริมาตรเท่ากับ10กำลังลบ30ลูกบาศก์เมตรนิวเคลียสอะตอมของทองคำควรมีกี่เมตร สุดยอดเลย สุดยอดเลยครับ ออกยัง ใครจะคิดออกล่ะ นี่คือของรัฐบาลนอกจากว่ามันออก เป็นรูปภาพแบบนั้นแล้วมันสามารถที่ออกลักษณะเป็นแบบนี้ครับ หลบนะ อ้าวล่ะ คิด มันบอกว่าไงนะ อนุภาคที่ สะท้อนกลับ มันบอกว่าจำนวน อนุภาค จำนวนอนุภาคสะท้อนกลับ ผมขอสั้นๆนะ จำนวนอนุภาคสะท้อนกลับ ไม่พอไม่พอ ไม่ จำนวนอนุภาค สะท้อนกลับ หารด้วยจำนวนอนุภาคทั้งหมด หารด้วยจำนวนอนุภาคทั้งหมด ทันปะครับ เท่ากับพื้นที่หน้าตัด ของนิวเคลียส เท่ากับพื้นที่หน้าตัด เท่ากับพื้นที่หน้าตัด พื้นที่หน้าตัดของนิวเคลียส เท่ากับพื้นที่หน้าตัดของนิวเคลียส หารพื้นที่หน้าตัดของอะไรครับ จอก หารพื้นที่หน้าตัดของอะตอม พื้นที่หน้าตัด ของอะตอมครับ ผมเอาตรงนี้เลยนะ โจทย์บอกให้ว่าพื้นที่จำนวนอนุภาคจำนวนอนุภาคที่ซ้อนกลับหารด้วยจำนวนอนุภาคทั้งหมดกับพื้นที่หน้าตัดของนิวเคลียสหารพื้นที่หน้าตัดของอะตอมครับ นี่คือสิ่งที่โจทย์บอกมา เธอแทนค่าไปดิ เธอแทนค่าไป เฮ้ย มันบอกสะท้อนกลับเท่าไหร่ เห็นไหมเวลาเรียนหนังสือต้องเรียนให้ละเอียด เอ๊ะสะท้อนกลับเท่าไหร่1เก่งครับอ่านเป็น1หารด้วยพื้นที่หารด้วยจำนวนภาคทั้งหมดเท่าไหร่ กำลัง8เท่ากับพื้นที่หน้าตัดพื้นที่หน้าตัดเท่ากับอะไรฮะ R กำลังอะไร R กำลังของนิวอะไร ของนิวเคลียสหารด้วยพาย R กำลังสองของ R อะไร พายกับพายกัน ตัดกัน พายตัดกัน แล้วมันให้หารัศมีอะไร ให้หารัศมีของอะตอมถูกไหม ให้หารัศมีของอะตอม RA เป็นอะตอมเพราะนั้นเราจะได้ว่าเศษ1ส่วน10กำลัง8 เศษ1ส่วน10กำลัง4เท่ากับ Rn ส่วน RA เฮ้ยอาจารย์พูดงี้ถูกป่าวะ ถอดอะไรออก ถอดกล2โอเค สิ่งที่เราต้องการคือรัศมีของอะตอม เพราะฉะนั้น เราจะได้ RA RA ก็ต้องกับ RN คูณกับ กำลังอะไร14นี่แหละแค่นี้ RN เท่ากับ ต้องหา RN หรือ RA วะ หา RN หรือ RA เขาให้หาอะไรนะกินนี่พอดีผมลบไปแล้วให้หาอะไรนะ นิวเคลียสของอะตอมของทองอะไร ทองคำโอ้ให้หานิวเคลียสอะตอมของทองคำอ้าวเดี๋ยว นิวเคลียส อะตอมของทองคำให้หานิวเคลียส ถูกไหม ให้หานิวเคลียสเลยหาอะตอม นิวเคลียสของอะตอมของทองคำอ๋อ หาอะไร อุ้ย หมดเหรอ โหมัน ไม่เป็นไร ให้หานิวเคลียสอะตอมของทองคำเพราะนั้นหาอะไร Rn ก็ต้องเท่ากับ RA คูณด้วย10กำลังลบอะไรนะ ลบ4เธอก็ไปหาตัวนี้มาพอดีเทปมันหมดแล้วคราวหน้าเดี๋ยวมาต่อ บ้า ถ้าหาที่ได้ครับเธอก็รู้ นิวเคลียสของอะไรนะ นิวเคลียส โอเคนะ อย่าลืมกลับไปดูทวนนะคราวหน้ายิ่งคำนวณต่อเข้าไปอีกลึกลงไปอีก คราวหน้ายิ่งลึกลงไปอีกนะ ถ้านั้นทำไมทวนอะไรแย่เลยก็ขอขอบคุณมากครับวันนี้ครับราตรีสวัสดิ์ขอให้นอนหลับและฝันหวานครับโชคดีครับโชคดีครับโชคดีครับ